เดี๋ยวเราทั้งหลายเตรียมตัวสวดมนต์ทำวัตรกันเนาะ ขอโอกาสท่านอาจารย์นะครับ เนาะ หลวงพี่มาครับ
Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ต่อไปสาธยายปฐมพุทธภาษิตคาถา อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสัง อนิพพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสาร อันเป็นอเนกชาติ คหาการัง คเวสันโต ทุกขาชาติปุนัปปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป คหาการกทิฏโฐสิ ปุนะเกหัง นะกาหาสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพา เต ผาสุกา ภะคา คหะกูตัง วิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตัง จิตตัง ตัณหานัง ขยมัชฌคาติ จิตของเราถึงแล้ว ซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้ว ซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือพระนิพพาน ปฐมพุทธภาสิตคาถานิฏฐิตา ต่อไปโพธิกถาปฏิจจสมุปปาทมนสิการะ Tena samayena buddho bhagavā uruvelāyaṃ viharati najjhāne rañjarāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Atha kho bhagavā bodhirukkhamūle sattāhaṃ ekapallaṅke nisīdi vimuttisukhappaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā rattiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ manasākāsi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, ภวปัจจยา ชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสะสัมภวันติ เอวเมตัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโย โหติ อวิชชายะ ตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ
นามรู
ปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ อุปาทานะนิโรธา ภวนิโรโธ ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสะ นิรุชฌันติ เอวเมตัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ นิโรโธ โหตีติ อะถะโข ภะคะวา เอตะมัตถัง วิทิตวา ตายัง เวลายัง อิมัง อุทานัง อุทาเนสิ ยะถา หะเว ปาตุภวันติ ธัมมา อาตาปิโน ชายโต พราหมณัสสะ อะถะสะกังขาวะปะยันติ สัพพา ยะโต ปะชานาติ สะเหตุธัมมันติ อะถะโข ภะคะวา รัตติยา มัชฌิมัง ยามัง ปะฏิจจสมุปปาทัง
อนุโลมะปะฏิโลมัง
มะนะสากาสิ อวิชชาปัจจยา สังขารา สังขารปัจจยา วิญญาณัง วิญญาณปัจจยา นามรูปัง นามรูปปัจจยา สลายตนัง สลายตนะปัจจยา ผัสโส ผัสสะปัจจยา เวทนา เวทนาปัจจ
ยา ตัณหา ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง
อุปาทานปัจจยา ภโว ภวปัจจยา ชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง
โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติ
เอวเมตัสสะ เกวรัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโย โหติ อวิชชายะ ตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ อุปาทานะนิโรธา ภวนิโรโธ ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสา นิรุชฌันติ เอวเมตัสสะ
เกวลัสสะ
ทุกขขันธัสสะ นิโรโธ โหตีติ อะถะโข ภะคะวา เอตะมัตถัง วิทิตวา ตายัง เวรายัง อิมัง อุทานัง อุทาเนสิ ยะถา หะเว ปาตุภะวันติ ธัมมา อาตาปิโน ชายะโต พราหมะณัสสะ อัฏฐสกังขาวะปะยันติ สัพพา ยะโต ขยัง ปัจจยานัง อเวทีติ Atha kho bhagavā rattiyā pacchimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ manasākāsi. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho,
saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho,
viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ, suriyo va obhāsayamantalikkhanti. โพธิกถานิฏฐิตา จบโพธิกถา วันนี้เราก็จะสาธยายกันเพียงเท่านี้เนาะ ต่อไปก็ขอให้เราทั้งหลายได้นั่งสงบนิ่งกันครู่หนึ่ง เตรียมตัวฟังพระสัทธรรมในลำดับต่อไปกัน